ได้กรุณากล่าวเปิดงานงานหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบรางวัลแก่ผู้เข้าร่วมการประกวดการมัดหอมแดงและกระเทียมสื่อรักตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายอำเภอครับเดี๋ยวทีมของท่านนายอำเภอมายืนกับทีมของเชิญครับทีมอำเภอมาครับ ครับได้ได้อยู่เยอะๆครับ บนเวทีครับ
เชิญครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งของพี่น้องชาวยางชุมของเราครับเชิญครับ
ก็ขอโอกาสได้ ได้ดูเห็นหน้าค่าตาพี่น้องจากเจ็ดตำบลนะครับ ครับมีเกียรติ งานหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอยางชุมน้อยในครั้งนี้ อำเภอยางชุมน้อยเป็นแหล่งเพาะปลูกหอมแดง
อัดสามอัดสาม เปลี่ยนกันเป็นปลากระป๋องเลย โอ้ยจิ๊บจิ๊บผม
บรรยากาศที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความอนุเคราะห์พี่น้องยางชุมน้อยนะครับ วันนี้หาโอกาสแบบนี้ยากมากนะครับ อ่าขออนุญาตถ้าพร้อมเรียบร้อยแล้วขออนุญาตขยับตรงกลางนะครับรางวัลหอมแดงนะฮะขยับขยับหาท่านผู้ว่าครับอ่าท่านสามท่านอยู่ฝั่งขวาอีกสองท่านอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่า แก่นายมนัสวรงค์นะครับจากตำบลบึงบอนนะครับรองชนะเลิศลำดับหนึ่งได้แก่นายณรงค์ทิมสันเทียนะครับจากตำบลบึงบอนนะครับรองชนะเลิศลำดับสองได้แก่นายอำนวยศรีแห่งวงจากตำบลยางชุมน้อยนะครับรางวัลชมเชยนางพัชริยาชู่พุทธพงศ์นะครับตำบลยางชุมใหญ่นะครับรางวัลชมเชยนางสาวอรพันธ์มณีวงศ์นะครับตำบลยางชุมใหญ่ครับ วันนี้ท่านประธานสภาของเราท่านสมานชัยวรงค์ให้เกียรติรับรางวัลนะครับแทนคุณมานะเนื่องจากเป็นหลานนะครับว่าอย่างนั้น วันนี้มาไม่ได้ท่านประธานรับขออนุญาตยืนสองข้างของท่านรองผู้ว่าแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆนะครับอย่ายืนข้างเดียวกันนะครับ ให้ท่านรองอยู่กลางนะครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของเทศกาล
และหลังจากมอบรางวัลกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นการมอบรางวัลหอมแดงกระเทียมสื่อรักนะครับเป็นการมัดหอมสวยงามนะครับเป็นฝีไม้ลายมืออีกอย่าง
หอมแดงกระเทียมดีนะครับ